I'm a Trump the motherfucker.
ผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาต้องมาโคเคนเจ็บไม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกาโอ้ยไม่สบายขอ
เธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I
สวัสดีครับผมแจ็คแบบโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคลานในงานบวชสวัสดีครับผมแจ็คแบบโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคลานในงานบวช
ผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาต้องมาโคเคนเจ็บไม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกาโอ้ยไม่สบายขอ
ไม่ตัวน้องนะคะเตียกับกูป้าจ้างโนตัวทิกตอกเดียวหนึ่งโอเคขอมากระจัดไป จากเตียกูช่องทิกตอกชีดังรอแจ้งเดี๋ยวก็รอนะตั้งแต่สากกับกูแจ้งดีน้องช่องเดิม
แม่แบบนี้ขอบอกอย่างแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็เจ็บ ขอเบอร์โทรแน่บ่ได้นัดอายมาแวะ
ก็อยากจะถามสเปคของพี่ ว่าแบบนี้แบบนี้ละชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมคะพี่ชอบสาวตายเดี๋ยว
ผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาต้องมาโคเคนเจ็บไม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกาโอ้ยไม่สบายขอ
All we need is somebody to lean on.
ผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาต้องมาโคเคนเจ็บไม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกาโอ้ยไม่สบายขอ